สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นหุ้นรายวันตั้งแต่เช้ายันลาวพัฒนานั่นแหละค่ะเนาะ ก่อนจะไปดูไปฟังเดี๋ยวมาฟังคำเตือนก่อนนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น สนับสนุนสลากของแต่ละประเทศนั้นๆ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น สูตรมีเข้ามีหลุดเสมอ ควรพิจารณาให้มากๆก่อนการลงทุนทุกครั้ง การลงทุนมีความเสี่ยงสูง โปรดใช้วิจารณญาณของตัวเองรับชมรับฟัง ดูกำลังของตัวเองเป็นหลักด้วยนะคะ ไม่อนุญาตให้วางลิงก์ใดๆใต้คลิปนะคะทุกคน วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ ก็ขอให้จับเจอสูตรที่คำนวณเข้าแล้วกันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสูตรที่เข้าที่หลุดนะคะ ทุกคนเนาะ มีทั้งเข้าทั้งหลุดนะคะ ใช้วิจารณญาณแล้วก็ขอให้จับเจอสูตรที่คำนวณเข้านะคะ วันนี้ลาวสตาร์ก็หลุดนะคะ ทุกคนต้องขอโทษขออภัย พรุ่งนี้นะคะ ให้เด่น 07 09 79 83 86 36 907 809 379 683 086 736 8907 0683 6379 เด่น 07 ค่ะ ลาวพัฒนางวดที่แล้วหลุดนะคะ ทุกคนก็ต้องขอโทษขออภัยทุกท่านเนาะใช่ไหมหลุดงวดที่แล้วเป็นวันที่นะหลุดนะคะอ่ะเรามาดูของพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ลาวสตาร์ให้เด่น 72 76 26นี่ลาวพัฒนานะคะลาวสตาร์ไปเมื่อกี้นี้เนาะ72 76 26 41 43 13 672 476 126 341 743 213 1672 7341 4126 เด่น 72 นะคะสำหรับลาวพัฒนา มาต่อกันที่ฮานอยนะคะ เฉพาะกิจปกติ เฉพาะกิจพิเศษหลุดนะคะ ปกติเข้าตัวเด่น0ค่ะ จับคู่ไม่มีพ่อไม้เล็บเจไม่มี3นะคะ ส่วนฮานอย VP เข้าตัวเจาะ53เข้าตัวเด่นรอง5นะคะ มาดูของพรุ่งนี้ค่ะฮานอยเฉพาะกิจให้เด่น39 38 98 62 61 21 839 638 298 162 361 921 2839 3162 1298 เด่น39ค่ะ ฮานอยพิเศษเด่น 83 86 36 21 25 15 683 286 136 521 825 315 2683 8521 5136 เด่น 83 ค่ะ ต่อกันที่ปกตินะคะ ฮานอยปกติให้เด่น 04 07 47 32 31 21 704 307 247 132 031 421 2704 0132 3247 เด่น 04 นะคะ ส่วนฮานอย VIP เด่น 07 09 79 58 52 82 907 509 879 258 052 782 2907 0258 5879 เด่น 07 ครบแล้วก็ขอให้ทุกคนจับเจอสูตรที่คำนวณเข้านะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ วันนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ